อ่ะก็ ทักทายกันนะครับ ก็ก่อนเข้านอน ความจริงตอนนี้ ผมต้องขอโทษนะที่ยังไม่ตอบคอมเมนต์นะครับ ที่ถ่ายรูปคู่กับลูกชายผมนะครับคณะงานมาหน่อย <laughs> ก็ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงเวลาที่ฝึกฝนตัวเองนะครับ ก็คือไม่อ่านหนังสือก็นั่งสมาธิ ไม่นั่งสมาธิก็เล่น กีตาร์นะครับ ก็คือตอนนี้ผมฝึกพื้นฐานกีตาร์อยู่ ครูฝึกของผมเนี่ย ผม take course นะครับ take course กีตาร์มา ซึ่งตอนเล่นคืนจันทร์นะยังยังไม่ลงเรียนนะครับ แต่ว่าก็อายครูเขาเนาะ <laughs> เล่นฟรีเรียนฟรีตลอดนะครับครูภาครักจำก็เลยไปเฮ้ยมันผมพบว่า มันคล้ายๆการฝึก ร่างกายมากนะครับ พื้นฐานของ ดนตรีเนี่ยคือกล้ามเนื้อเราไม่แข็งแรงเนี่ยเราจะไปต่อยากมากนะครับ ตอนนี้ผมกำลัง ฝึกกล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อนิ้วอยู่นะครับ คือการไล่สเกล ตอนนี้ถึงบทที่สามแล้วไล่สเกลหกเส้นนะครับ ก็ วันนี้วันคริสต์มาสเนาะวันคริสต์มาสก็จะมา ไล่สเกลให้ฟังพร้อมกับจังหวะที่ครูเขาให้มานะครับ backing track คือ ผม แย้งในใจนะแย้งในใจกับครูว่าผมมาลงเรียนกีตาร์นะเว้ยไม่ได้ไม่ได้มาลงเรียน คอร์สร้องเพลงนะครับแต่ครูเขาบอกว่าให้ผมท่องด้วยความจริงผมเล่นได้นะเล่นได้ตาม ตาม จังหวะ metronome แล้วก็จังหวะ backing track ที่ครูเขาให้มานะครับเล่นตามได้แต่ไม่ท่องไงไม่ท่องผมแบบ อยากเถียงอ่ะว่าไม่ท่องได้ไหมผมไม่ได้มาเรียนร้องเพลงนะ <laughs> แต่ครูเขาให้ท่องนะครับเพื่อ ก็ต้องเชื่อครูเขาเพราะว่าเขาเขามีประสบการณ์ยี่สิบปีแล้วก็เขาเล่นแบบโอ้โหเทพมากนะครับไปก็ไปดู ช่องนสอนคอร์สกีตาร์ออนไลน์นะครับ YouTube ก็มีนะสอนดีมากผมว่าสอนดีที่สุดในประเทศแหละอ่ะ ที่ผมจะต้อง จะจะต้องยอมจ่ายตังค์เรียนเลยความจริงมันก็เรียนฟรีได้นะ อ่ะ ก็ ก็ลองดูนะครับลองดูถ้าถ้าใครสนใจนะในการฝึกพัฒนาตัวเองฝึกทักษะใหม่ๆให้ตัวเองนะครับใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เนาะ ก็ไปเดี๋ยวผม จะเนี่ยส่งการบ้านนะครับส่งการบ้านไม่รู้เล่นกี่ร้อยรอบแล้วนะเพราะว่าท่องไม่ได้นี่แหละใจจะขาดนะครับ <laughs> ใจจะขาดโอเคเดี๋ยวดูกัน อ่ะความจริงก็คือผมท่องได้แหละแต่ว่ามันไม่ทันนะครับรู้แล้วว่าโน้ตมันอยู่ตำแหน่งไหนนะแต่ว่ามันยากมากนะมันยากมากหกเส้นนี้ครับอ่ะมาให้กำลังใจผมกันนะครับ one two three four เรฟาซอนลาทีโดเรมีมีเรโดทีลาซอน ลาทีโดเรมีฟาซอนลาลาซอนฟามีเรโดที เรมีฟาซอนลาทีโดเรเรโดทีลาซอนฟา ซอนลาทีโดเรมีฟาซอนซอนฟามีเรโดทีลาทีโดเรมีฟา ซอลลาทีทีลาซอล เรโดทีมีฟาซอลลาทีโดเรมีมีเรโดทีซอลฟามีมี โอเค น่าจะผ่านนะ <laughs> ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ วันนี้ส่งการบ้านครูนะครับ ก็ Merry Christmas นะครับครูครับผมขออนุญาตเอาลงเพจผมด้วยนะครับ